สวัสดีค่ะนักเรียนป.3 นะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจำได้ไหมเราเรียนเรื่องอะไรไปแล้ว2เรื่อง คิดซิ อาทิตย์ก่อนเนาะเราเรียนเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวัน วัสดุในชีวิตประจำวันมี2เรื่องย่อยใช่ไหมคะก็คือ การประกอบวัตถุนะคะจาก เป็นการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของวัสดุ สองเรื่องนะคะที่คุณครูสอนไป ทีนี้ในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะมาติวก่อนสอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยนั่นเองเนาะหน่วยนี้เป็นหน่วยที่3แล้วนะคะหน่วยต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นการเรียนเรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะในหน่วยที่4ดูในหนังสือนักเรียนได้นะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาติวนะคะในหน้าที่ แป๊บนึงนะคะ ในหน้าที่70นะคะอันนี้ในหน้าที่70จะเหมือนของนักเรียนเลยนะคะ โอเค หน้าที่70เนี่ยจะเป็นแบบวัดนะคะผลสัมฤทธิ์นะคะตามตัวชี้วัดเนาะ ประจำหน่วยที่3ก็คือวัสดุนั่นเองวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ จากภาพเนี่ยภาพที่1เนี่ยเขาบอกว่าวัสดุในภาพประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อยใดบ้างอันนี้หน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นการวัดผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของ การประกอบวัสดุนะคะใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ เรามาดูดีกว่าว่าชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ย วัสดุตัวนี้เนาะมันคืออะไร วัตถุสิวัตถุวัตถุไม่ใช่วัสดุนะ ลืมหรือยังวัตถุก็คือสิ่งที่เราใช้นะคะส่วนวัสดุเนี่ยคือสิ่งที่ไปประกอบเป็นวัสดุอีกทีนึงอย่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นรูปของกระโปรงกระโปรงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้ไหมคะเป็นดังนั้นจึงเรียกว่าวัตถุนะคะ ดังนั้นอันนี้ เรียกว่าวัตถุนะคะ อันนี้เรียกว่าวัตถุนั่นเอง วัตถุในภาพเนี่ยก็คือกระโปรงผ้านะคะประกอบจาก ชิ้นส่วนย่อย ชิ้นส่วนย่อยอะไรบ้าง คิดสิ อันแรกน่าจะเป็นอะไรเป็น แน่นอนจะต้องเป็นผ้านะคะเพราะว่าเป็นกระโปรงผ้าผ้าแล้วอะไรอีก คิดก่อน กระดุมใช่ไหมคะกระดุมตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ก็เรากำลังแยกชิ้นส่วนย่อยนะคะก็คือวัสดุจากวัตถุนี้ ต่อไปเป็นอะไรอะซิปใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องมีซิปนะคะต่อไปเป็นอะไรดีมันน่าจะเป็น ลูกปัดใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยชายกระโปรงเนี่ยก็มีลูกปัดมองเห็นไหมมันเป็นลูกปัดนะคะ ต่อไป เป็นด้ายนะคะอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะในทำการ ทำกระโปรงนั่นเอง อันนี้เราก็จะเป็นการเขียน นะคะ วัสดุย่อยๆออกมาจากกระโปรงนะคะเป็นการวัดว่าเราเนี่ยเข้าใจหรือเปล่าว่า ถ้าเรามองวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะคิด วัสดุย่อยๆที่มาประกอบเป็นวัตถุชิ้นนั้นได้หรือไม่อย่างในตอนนี้เนี่ยมันเป็นในเรื่องของกระโปรงใช่ไหมคะวัตถุในนี้ก็คือกระโปรงแล้วก็แยกวัสดุที่มาประกอบเป็นกระโปรงเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้คุณครูก็แยกมาแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่2ข้อที่2เขาถามว่าชิ้นส่วนย่อยของวัตถุในข้อที่1ก็คือกระโปรงนะคะสามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่อะไรได้บ้างยกตัวอย่างมา3ตัวอย่าง ยกตัวอย่างมา3ตัวอย่างคิดสิก็คือผ้ากระดุมซิปลูกปัดได้เนี่ยเราสามารถที่จะไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้อะไรบ้าง3ตัวอย่างอันนี้คุณครูไม่เฉลยนะคะ อันนี้เนี่ยให้นักเรียนไปคิดมาว่าเอ้ยเรามีวัสดุเนี่ย ก็คือผ้ากระดุมซิปลูกปัดได้เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง3อย่างนะคะเขียนใส่ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นด้ายเอาไปทำจุดๆอะไรได้หรือ ผ้าอะไรเงี้ยกระดุมเราก็ต้องบอกนะคะอย่างเช่นผ้าเอาไปทำอะไรอะ ไม่บอกนะคะอย่างเช่นผ้าเอาไปทำจุดๆอย่างนี้เราก็ต้องบอกด้วยนะว่ามันเป็นวัสดุอะไร ต่อไปนะคะข้อที่2หน้าที่71นะคะ71เนี่ยจะวัดประเมินในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะคะจำได้ไหมก็คือการเปลี่ยนแปลงความร้อนความเย็นที่คุณครูเคยสอนไปเนาะ แล้วก็อย่าลืมไประดมความคิดนะคะในลิงก์ที่คุณครูกดไว้เนาะ เป็นการแชร์ประสบการณ์ทั้งห้อง1และห้อง2เราก็จะเห็นความคิดของเพื่อนห้อง1หรือเพื่อนห้อง2ด้วย โอเคมาต่อกันเลยอย่างเช่นข้อที่2เนี่ยเขียนอธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัตถุที่กำหนดให้อันนี้เนี่ยสีแดงเนี่ยก็คือเมื่อนำไปวางกลางแดดนะคะส่วนสีฟ้าเนี่ยก็คือเมื่อนำไปแช่แข็งนะคะในตู้เย็น อย่างเช่นภาพที่1เป็นรูปของ เนยนะคะเนยไม่ใช่ชีสนะ เนยนะคะเมื่อนำไปวางกลางแดดจะเป็นแบบไหนคะ เนยแข็งขึ้นไหมถ้าไปวางกลางแดด เนยเอาวางกลางแดดก็จะละลายนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่2นะคะเป็นรูปของน่าจะเป็นกระเป๋าเป้นะคะเป็นกระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้เนี่ยเมื่อนำไปวางกลางแดดจะเป็นยังไงคะ กระเป๋านะคะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง คล้ายๆกับหลอดนะคะ หลอดเมื่อเราไปวางกลางแดดก็ยังเป็นหลอดเหมือนเดิมนะคะ หลอดก็ไม่ได้ลายนะคะ กระเป๋าเป้ก็เหมือนกัน ต่อไปไอศกรีมนะคะ ไอศกรีมเนี่ยเมื่อนำไปวางกลางแดดจะเป็น อะไรเอ่ย แข็งขึ้นไหมไอศกรีมก็จะละลายนั่นเอง ต่อไปลูกบอลค่ะ ลูกบอล ลูกบอลเนี่ยเมื่อเรานำไปวางกลางแดดจะเป็นแบบไหนเอ่ยอันนี้คุณครูไม่เฉลยนะคะ ต่อไปนะคะ หนังสือใช่ไหมคะ อันที่ 5 เป็นรูปของหนังสือนะคะ หนังสือเนี่ยเมื่อเรานำไปวางกลางแดดจะเป็นยังไงคะ แข็งขึ้นไหม หนังสือก็ยังเป็นหนังสือเหมือนเดิมนะคะ คือหนังสือไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองรองเท้าผู้หญิงบ้าง เด็กๆผู้ชายน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ หากเอารองเท้าผู้หญิงเนี่ยไปวางกลางแดดนะคะ รองเท้าผู้หญิงเนี่ยก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะเรามาอยู่ในฝั่งของการนำไปใส่ช่องแช่แข็งในตู้เย็นนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของอะไรอ่ะ เป็นเหมือนดินสอสีนะคะ ดินสอสีเนี่ยเมื่อเรานำไปแช่แข็งในตู้เย็นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ มาดูซิ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดินสอสีเนี่ยเขาก็จะเป็นดินสอสีเหมือนเดิมเลย เพียงแค่เราจับเนี่ยมันก็จะรู้สึกเย็นนะคะ แต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ได้อ่อนขึ้นนะคะ ไม่ได้อ่อนลงหรือว่าแข็งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เว้นแต่สีเทียนนะคะ สีเทียนถ้าเกิดมันอยู่กลางแดดมากๆนะคะ อาจจะมันมากขึ้นนะคะ แต่ไม่ถึงกับละลายเนาะ ถ้าเอาไปแช่แข็งเนี่ย มันก็อาจจะแข็ง มันก็จะแข็งขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่เนาะ ต่อไปค่ะ นม นมเราคิดซิ นมเนี่ย เมื่อเราเอาไปแช่ในตู้เย็นจะเป็นยังไงขึ้น เราต้องคิดก่อนว่านมเป็นของเหลว เมื่อไปแช่ตู้เย็นจะเป็นแบบไหน อันนี้คุณครูข้ามนะคะ ไม่เฉลยให้นักเรียนไปทำเอง ต่อไปค่ะ เป็นรูปของน้ำส้มนะคะ น้ำส้มเมื่อนำไป แช่แข็งจะเป็นยังไงคะ เคยแช่แข็งน้ำส้มไหม เมื่อนำน้ำส้มนะคะ ไปแช่แข็งน้ำส้มก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ น้ำส้มเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ ต่อไปช้อนส้อมนะคะ ก็เมื่อเราไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ ก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเป็นช้อนส้อมปกติเลยเนาะ ต่อไปเขียง เขียงเป็นเหมือนเปลี่ยนไหมคะ เขียงก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ก็เขียงไม้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง อันสุดท้ายนั่นเอง อันที่ 12 นะคะ เป็นแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำตัวนี้เนี่ย เมื่อนำไปแช่แข็งนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงเอ่ย แข็งขึ้นใช่ไหม ก็จะเป็นของเหลว เป็นของแข็ง หรือที่เราเรียกว่าน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ 71 เนี่ย เราก็ได้เป็นการทบทวนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของข้อสอบนะคะ ในหน้า 72 ถ้านักเรียนเปิดมา หน้าที่ 72 73 จะเป็นการวัดนะคะ ประเมินผลเนาะที่เรียนมาทั้งหน่วยนี้เลย 2 เรื่องนี้นะคะ มีทั้งหมด 15 ข้อนะคะ ซึ่งจะมีตัวเลือกทั้งหมด 4 ตัวเลือกด้วยกัน โอเค คุณครูก็ได้เห็นนักเรียนบางส่วนนะคะ ได้ทำมาแล้ว อันนี้ก็ดีมากๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอคุณครู เราสามารถฝึกฝนได้ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเวลาคุณครูมาเฉลยเนี่ย แล้วก็มาฟังเฉลย หรือว่ามาดูซิว่ามันถูกมันผิดเพราะอะไรเนาะ โอเคค่ะ มาที่ข้อ1นะคะ ข้อ1อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับนักเรียนเลย ข้อ1เนี่ย วัสดุในภาพทำจาก วัตถุนะคะ วัตถุทอถุงใส่ผุวัตถุในภาพทำจากวัสดุในข้อใด ในภาพเนี่ยเป็นรูปของเสื้อยืดนะคะ สีเหลืองเนาะ วัสดุ ที่ทำ คืออะไรเอ่ย ลูกปัดไหมคะ กอไก่ลูกปัดคอไข่ผ้าคอควายกระดาษงองูเส้นลวดนักเรียนรู้จักลูกปัดกระดาษเส้นลวดนะ อันนี้เนี่ยทำมาจาก อะไรเอ่ย ผ้านั่นเอง ทำมาจากผ้านะคะ ต่อไปข้อ2วัตถุข้อใดทำจากวัสดุมากกว่า1ชนิด ก็คือวัตถุชิ้นนั้นน่ะทำมามากกว่า1ชนิด อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็คือทำมา ผ้ากับด้ายใช่ไหมก็ต้องมีด้ายเนาะอย่างนี้ เรามาดูดีกว่า แก้วน้ำเนี่ยทำมาจากกี่ชนิดเอ่ย แก้วน้ำก็คือมีเป็นพลาสติกอ๋อก็ทำมาจากพลาสติกเลย ถ้าเป็นแก้วก็เป็นแก้วไป โอเค อันนี้ยังไม่ชัดเจนเนาะเขาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นแก้วพลาสติกหรือแก้วที่เป็น ใสๆนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบพวกแก้วปกติ พวกแก้วน้ำพลาสติกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่วัสดุหนึ่งชนิดก็คือพลาสติก ต่อไปขอไข่เขียงไม้ เขียงไม้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เขียงไม้ก็คือทำมาจากไม้นั่นเองเนาะ คอควายยางรัดผมยางรัดผมก็ไม่ได้กำหนดมาอีกนะคะว่าเป็นยางรัดผมชนิดไหนเนาะ แต่น่าจะเป็นยางรัดผมที่เบสิกหน่อยพื้นฐานพื้น ธรรมดาหน่อยก็เช่นยางหนังยางสีแดง มัดแกงหรือหนังยางที่เป็นสีดำของผู้หญิงอะค่ะ มันก็จะทำมาจากยางเนาะ ก็มีแค่อย่างเดียว ทีนี้กระเป๋าผ้าสายหนัง เอ้ย อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ กระเป๋าผ้าสายหนัง มันมีผ้าแล้วก็หนังในคำนี้อยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปข้อที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ก็คืององูนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ3ค่ะวัตถุข้อใดประกอบขึ้นจากวัสดุเดียวกัน วัสดุเดียวกันนะคะกำแพงอิฐและพื้นคอนกรีต พื้นคอนกรีตเนี่ยก็คือทำมาจากซีเมนต์เนาะน่าจะแบบเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือ ช่างเขาใช้ซีเมนต์ในการทำพื้นคอนกรีตนะคะ กำแพงอิฐนะคะอิฐตัวนี้เนี่ยอิฐมันจะเป็นไม่ใช่อิฐที่มันเป็นสีครีมมันจะเป็นอิฐแบบนี้เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูนะคะ อิฐ เนี่ยค่ะอิฐสีนี้ รอหน้าจอขึ้นไปนึง อิฐอันนี้ค่ะเป็นอิฐสีแดงๆอันนี้มันทำมาจากดินเหนียวนะคะวัสดุหลักๆเป็นก็คือดินเหนียวค่ะแล้วก็พวกแกบทรายพวกนี้เขาก็จะมาทำในพิมพ์เนาะ ดังนั้น ข้อนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำมาจากวัสดุเดียวกันกับคอนกรีตหรือซีเมนต์นั่นเองเนาะอิฐเนี่ยไม่ทำมาจากซีเมนต์เลยนะคะ ดังนั้นไม่กากอไก่นะคะไม่วงกลมกอไก่ต่อไปขอไข่ ปลอกหมอนและผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเคยเห็นปลอกหมอนไหมปลอกหมอนนะไม่ใช่หมอนข้างที่หรือหมอนเลยปลอกหมอนก็คือเป็น คล้ายๆถุงผ้าที่เราเอาไปสวมกับหมอนเนาะปลอกหมอนนี้ก็ทำมาจากผ้านะคะผ้าปูที่นอนก็ทำมาจากผ้านี่เราคิดขอไข่ไว้แล้วขอไข่นี่คือข้อที่เราหมายตาไปแล้วต่อไปค่ะคอควายแต่ว่าเราอย่าเพิ่งกาเลยนะคะเราต้องวิเคราะห์ข้ออื่นๆด้วยเนาะเอาให้มั่นใจที่สุด คอควายนะคะแก้วกระดาษและถ้วยเซรามิก แก้วกระดาษคือมันไม่ใช่แล้วนะคะแก้วกระดาษก็คือเป็นแก้ว เป็นกระดาษที่เขาเอามาทำเป็นแก้วนะคะอย่างเช่นนักเรียนน่าจะเคยเห็นนะแบบ แก้วกระดาษเดี๋ยวคุณครู search ให้ดูดีกว่าแก้วกระดาษกับถ้วยเซรามิกเนาะ แก้วกระดาษนะคะแก้วกระดาษเป็นแบบไหนนะบางเผื่อบางคนยังไม่รู้นะคะ ว่าเอ้ยกระดาษมันทำเป็นแก้วได้ด้วยหรออะไรแบบนี้คือมันทำได้นะคะ อันนี้เห็นไหมแก้วกระดาษค่ะอันนี้เป็นแก้วกระดาษเดี๋ยวคุณครูให้ดูรูปที่ชัดเจนขึ้นกว่านี้อีกเนาะแก้วกระดาษเนี่ยคือเขาทำมาจากกระดาษนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไว้ใส่พวกกาแฟร้อนโอวัลตินร้อนแบบนี้ค่ะมีขายตามร้านทั่วไปเลย แมคโครเนี่ยก็มีเนาะทีนี้มาดู อะไรอะ โจทย์ของเราถ้วยเซรามิกใช่ไหมคะ แก้วกระดาษก็คือทำมาจากกระดาษนะต่อไปถ้วยเซรามิก ถ้วยเซรามิกรอเรือ นี่ เราดูดีกว่าถ้วยเซรามิกนี่เป็นแบบไหนเนาะ ก็คือเป็นแก้วกาแฟเป็นเหมือนเป็นวัสดุแก้วกาแฟเคยกินแก้วไม่ใช่แก้วกาแฟของนักเรียนสิเป็นแก้วโอวัลตินแก้วที่เราใส่โอวัลตินหรือแก้วกาแฟของผู้ปกครองแบบนี้ค่ะอันนี้เรียกว่าถ้วยเซรามิกซึ่งมันทำมาจาก ดูสิดูว่าเขาทำมาจากอะไรบ้างถ้วยเซรามิกเนี่ยก็จะมีวัสดุที่เขาทำหลายอย่างด้วยนะคะ มันก็จะมีวัสดุที่ประกอบหลายๆอย่างนะคะ ในการทำถ้วยเซรามิกแน่นอนเขาก็จะต้องผ่านพวกความร้อนเป็นดินนะคะ ดินเนี่ยมันก็จะมีหลายๆชนิดนะคะ ที่เขามาทำ คุณสมบัติของแก้วเนี่ยก็จะมีหลายอย่าง ก็จะผ่านการเผานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทำมาจากดิน แล้วเขาก็จะไปผ่านความร้อนสูงนะคะ แถว ในมหาลัยเนี่ยที่คุณครูเรียนเนี่ยเขาก็จะมีในการภาค มีการทำเซรามิกพวกนี้ด้วยนะคะ โอเค มา ดังนั้นแก้วกระดาษทำมาจากกระดาษถ้วยเซรามิกทำมาจากดิน ดังนั้นวัสดุไม่ใช่อันเดียวกันแล้วไม่กานะคะ ต่อไปงองูรองเท้าหนังและรองเท้าแตะยางชื่อก็บอกแล้วว่ารองเท้าหนังก็ทำมาจากหนังนะคะ ส่วนรองเท้าแตะยางก็ทำมาจากยางนะคะ วัสดุคนละอย่างกันแล้ว ดังนั้นตอนนี้ก็ตอบขอไข่นั่นเองค่ะ ถูกไหมเอ่ย ใครทำมาแล้ว ต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะ เรานำส่วนประกอบของเสื้อไหมพรมไปสร้างของชิ้นใหม่ได้ ยกเว้นข้อใดเสื้อไหมพรมนะคะทำหมวกได้ ตุ๊กตาได้ กระเป๋าได้ แต่แก้วน้ำนี่ทำไม่ได้นะคะ แก้วน้ำนี่มันคนละอย่างกับวัสดุที่ทำเสื้อไหมพรมเลย ต่อไปข้อ5นะคะ วัสดุ โอ้ย วัตถุไม่พูดตาลายละ วัตถุในข้อใดประกอบขึ้นจากวัสดุเดียวกับขวดแก้ว วัตถุไหนที่ทำมาจากขวดแก้ว ถ้วยดินเผาอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ทำมาจากดินนะคะ จานกระเบื้อง อันนี้ก็ไม่ใช่มาจากดินเหมือนกัน กระจกหน้าต่าง กระจกหน้าต่าง กระจกหน้าต่างคือกระจกที่มันเป็นใสๆอะค่ะ อยู่ห้องวิทย์นะคะจำได้ไหมห้องวิทย์มันจะเป็นกระจกที่มันเลื่อนเลื่อนอะ งองูขวดน้ำดื่มพลาสติกอันนี้ไม่ใช่แล้วมันทำมาจากพลาสติกนะคะ ดังนั้นขวดแก้วเนี่ยมันเป็นวัสดุเดียวกันกับกระจกหน้าต่างนั่นเอง ต่อไปค่ะข้อ6ข้อใดจับคู่ระหว่างวัตถุกับส่วนประกอบย่อยได้ถูกต้อง เหรียญบาทเป็นโลหะ เหรียญบาทเป็นโลหะนะคะ กล่องข้าว กับเส้นด้าย ไม่ใช่นะคะกล่องข้าวเนี่ย มันน่าจะเป็นแบบพวกพลาสติก แต่ถ้าเป็นแบบกระติบข้าวก็เป็นไม้ไปเลยนะคะเส้นด้ายนี้ก็คือ ทำมาจาก สำลี ผ้าเส้นด้ายนะคะ คอควายพรมเช็ดเท้ากับกระดาษ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะพรมเช็ดเท้าทำมาจากผ้ากระดาษทำมาจากกระดาษนะคะหนังสือเรียนนะคะทำมาจากกระดาษพลาสติกก็คือกระดาษนะคะ วัสดุ ส่วนประกอบนะคะ ย่อยได้ถูกต้องนั่นคือ เหรียญบาทนะคะ ส่วนย่อยก็คือมาทำมาจากโลหะนะคะกล่องข้าวไม่ได้ทำมาจากเส้นด้ายพรมเช็ดเท้าเนี่ยไม่ได้ทำมาจากกระดาษนะคะ ส่วนหนังสือเรียนเนี่ยไม่ได้ทำจากพลาสติกแต่ทำมาจากกระดาษนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อ7แก้วทำจากทรายแก้วที่นำมาหลอมด้วยอุณหภูมิสูง แล้วทำให้เย็นลง นักเรียนเห็นไหมมันเล็กไปไหม โอเค ก็คือทำให้เย็นลงข้อใดไม่ถูกต้อง เดี๋ยวให้เห็นทั้งหมดก่อน โอเค ข้อใดไม่ถูกต้องก็คือเรามาดูแก้วทำมาจากทรายแก้วที่นำมาหลอมด้วยอุณหภูมิสูงและทำให้เย็นลงข้อใดไม่ถูกต้องก่อนอื่นนักเรียนมาดูก่อนว่า แก้วเนี่ย แก้วที่เราเห็นแก้วแบบเนี้ยคือเขาทำมาจากทรายแก้วแล้วก็แก้วที่ มันแตกหรือพวกเศษแก้วนะคะ ทรายแก้วเนี่ย มาดูทรายแก้วก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือมันเป็นวัตถุดิบนะคะวัสดุในการทำแก้วนะคะมีทรายแก้วอันนี้นะคะแล้วก็พวกเศษแก้วที่โรงงานเขา แยกมานะคะเขาก็จะไปประกอบเป็นแก้วอย่างจะเคยเห็นว่าเราสามารถที่จะขายขวดแก้วได้เนาะเวลาคนมารับซื้อของเก่าอันนี้นะคะเขาก็จะมาทำเป็นแก้วแบบนี้อีกรอบนึงเนาะ ทีนี้เรามาดูคำถาม แก้วทำมาจากทรายแก้วที่นำมาหลอมด้วยอุณหภูมิสูงถูกต้องค่ะเพราะว่าทรายแก้วเนี่ยเขาต้องหลอมแล้วก็จะทำให้เย็นลงก็จะเป็นแก้วที่เราใช้ปกติเนาะ แล้วก็ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องก็ไก่แก้วและทรายมีส่วนประกอบย่อยที่เหมือนกันถูกต้องค่ะแก้วและทราย มีส่วนประกอบทางเคมีที่เหมือนกันนะคะเป็นซิลิก้านะคะ เหมือนกันเลย ถ้านำแก้วมาบดให้ละเอียดมากๆจะกลายเป็นทรายแก้วถูกต้องค่ะ ขวดแก้วที่เขาซื้อไปนะคะเขาก็จะไปที่สองอย่างคือไปล้างนะคะสองก็คือไปทำให้มันละเอียดเพื่อเป็นทรายแก้วแล้วไปผลิตเป็นแก้วที่เราเอามาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะมีสองเคสเนาะมีสองอย่าง คอควายนะคะแก้วที่แตกแล้วสามารถนำไปหลอมทำแก้วใหม่ได้ถูกต้องค่ะคอควายถูกต้องทีนี้งองูแก้วที่นำมาหลอมเหลวแล้วจะมีสมบัติไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็มีสมบัติเหมือนเดิมนะคะข้อนี้คือไม่ถูกต้องนะคะแก้วก็นำไปหลอมเป็นแก้วเหมือนเดิมได้นะคะ ต่อไปข้อที่8แล้วนะคะต่อวัตถุข้อใดทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียว ก็ไก่ดินสอดินสอทำมาหลายวัสดุเลยไม้ ไส้ดินสอนะคะซึ่งเป็นคาร์บอนเนาะถ้าภาษาไม่ใช่คาร์บอนสิเป็นแกรไฟต์เนาะภาษาวิทย์เนาะแกรไฟต์นะคะ แล้วก็ถ้ายางลบมันก็จะมียางลบแล้วก็พวกโลหะอีกใช่ไหมตรง ขอบยางลบอ่ะ นี่คุณครูเจอแหละดินสอแบบนี้เห็นไหม มันก็จะมีหลายอันมีทั้งไม้มีทั้งไส้ดินสอมีโลหะมียางลบคือมันก็ไม่ใช่วัสดุอย่างเดียวแหละตัดทิ้งค่ะ ยางลบยางลบนี่ใช่นะคะมีแค่ยางอย่างเดียวเลยปากกานี้โอ้ไม่ต้องพูดถึงค่ะปากกามันมีเยอะมากเห็นไหม อันนี้เป็นปากกา คือปากกาก็มีทั้งพลาสติกมีทั้งยางมีทั้งหมึก โลหะก็มีนะคะตรงนี้มี ก็ไม่ใช่รองเท้าก็ไม่ใช่นะคะรองเท้าเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีด้ายด้วยมีหนังนะคะมียางเนาะมีผ้าพวกนี้ค่ะมันก็เยอะดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ยางลบนั่นเองค่ะข้อที่9นะคะเมื่อให้ความร้อนแก่กระดาษจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แข็งเป็นก้อนอันนี้ไม่ใช่เกิดการหลอมเหลวไม่ใช่นะคะหลอมเหลวมันจะใช้กับ เป็นของเหลวอะใช้กับความร้อนเนาะ ที่ทำให้เหลวอย่างเช่น การเอาน้ำแข็ง ไปโดนความร้อนเนี่ยหลอมเหลว คอควายลุกไหม้เป็นเถ้าถ่านใช่นะคะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ไม่ใช่ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะต่อไปค่ะข้อ10ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุจากการทำให้ร้อนขึ้นทำให้ร้อนขึ้นนะ การทำไอศครีมทำไอศครีมไม่ใช่อันนี้เป็นการทำให้เย็นเนาะทำขนมครกทำให้ร้อนขึ้นนะคะจากเป็นน้ำมันก็ร้อนขึ้นกลายเป็นขนมครกที่เป็นชิ้นๆ การบีบมะนาวลงในน้ำอันนี้ไม่เกี่ยวกับความร้อนหรือความเย็นเลยนะคะ งองูนะคะตั้งน้ำวุ้นทิ้งไว้จนแข็งตัวอันนี้เป็นเกี่ยวกับ ทำให้ เย็นลงนะคะเย็นลงทำให้เย็นขึ้นเย็นขึ้นนะคะจากที่น้ำวุ้นที่มันร้อนๆอยู่เนี่ยพอตั้งไว้มันก็จะเซ็ตตัวหรือแข็งตัวขึ้นเองดังนั้น ทำให้ร้อนขึ้นนะคะก็คือขนมครกนั่นเองจากปกติมันไม่ได้ร้อนพอไปใส่ในกระทะมันก็ร้อนขึ้นนะคะ ง่ายๆอันนี้ข้อที่11ค่ะข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุจากการทำให้เย็นลงทำให้เย็นลงนะ การโรยฝอยทอง ไม่ใช่นะคะการโรยฝอยทองก็ไม่เกี่ยวเลย การทำขนมเบื้องอันนี้เกี่ยวกับความร้อนค่ะน้ำแข็งกลายเป็นน้ำกลายเป็นน้ำแข็งอันนี้เกี่ยวกับความเย็นเนาะไข่ดิบกลายเป็นไข่ต้มอันนี้เป็นความร้อนนะคะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อขอควายค่ะ ต่อไปข้อที่10อะไร12นะคะการเปลี่ยนแปลงข้อใดทำให้เกิดโทษการทำไอศกรีมนะไอศกรีมไม่ได้ทำให้เกิดโทษนะคะก็ทำปกติการหลอมโลหะอันนี้ไม่ใช่การทอดไข่ดาวอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะก็เป็นการทำอาหารปกติการเผาถุงพลาสติกอันนี้นะคะเป็นการทำให้เกิดโทษนะคะการเผาถุงพลาสติกเนี่ย ปกติถ้าไม่เผาเนี่ยมันก็เป็นโทษอยู่แล้วนะคะคือถ้าปล่อยปกติมันก็ใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายนานนะคะไม่เหมือนผักที่เราวางมันก็แป๊บเดียวมันก็ย่อยแล้วแต่ถ้าถุงพลาสติกเนี่ยมันใช้เวลาหลายๆปีมากนะคะนักเรียนที่กว่าจะย่อยสลายได้ดังนั้นถ้าเราไปเผาอ่ะ มันจะเกิดควันนะคะซึ่งมันเป็นทำก่อให้เกิดโลกร้อนแล้วก็มลพิษที่เราสูดดมเข้าไปเนี่ยมันก็เป็น ผลกระทบร้ายแรงเนาะกับร่างกายของเราด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นโทษนะคะ บางคนเนี่ยได้กลิ่นควันของการเผาถุงพลาสติกเนี่ยถึงขั้นที่แสบจมูกได้เลยเนาะต่อไปนะคะข้อที่13ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการทำให้ร้อนขึ้นทั้งหมด การเผาขยะร้อนถูกต้องการจุดพลุร้อนนะคะ ถูกต้องขอไข่ทอดไข่ถูกต้องพับกระดาษไม่ได้ร้อนนะคะอันนี้ขอไข่ไม่ต้องนะคะไม่ถูก คอควายปิ้งหมูปิ้งถูกต้องค่ะการปั้นน้ำมันอันนี้ไม่ใช่ดังนั้นข้อคอควายนี้ไม่ใช่หนึ่งก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะงองูการทำน้ำแข็งใสอันนี้เป็นเย็นนะคะการหุงข้าว ร้อนนะคะอันนี้ไม่ใช่ค่ะมีเย็นแทรกอันนี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่ค่ะเป็นร้อนทั้งคู่นะคะ ข้อที่14ค่ะวัตถุในข้อใดเมื่อนำไปวางกลางแดดที่ร้อนจัดแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกล่องไม้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะกล่องไม้ก็ยังเป็นกล่องไม้เหมือนเดิม ถ้วยดินเผาถ้วยดินเผาก็ปกติค่ะไม่เปลี่ยนแปลงหุ่นยนต์พลาสติกหุ่นยนต์พลาสติกไม่เปลี่ยนแปลงค่ะนี่หุ่นยนต์พลาสติกก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะเว้นแต่เราเอาไปเผานะคะอันนี้แค่เป็นกลางแดดที่ร้อนจัดนะ ช็อกโกแลตรูปหมีช็อกโกแลตรูปหมีเนี่ย ละลายแน่นอนค่ะ เขาก็จะละลายแน่นอนนะคะถ้าเอาช็อกโกแลตที่ไปวางไว้แดดจัดขนาดนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่15เราข้อสุดท้ายนะคะเราไม่ควรนำภาชนะพลาสติกที่ไม่ทนความร้อนใส่อาหารร้อนจัดเพราะอะไรพลาสติกเนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะคะบางประเภทเนี่ยไม่สามารถโดนความร้อนจัดได้เลยนะคะก็จะเกิดอะไร เกิดการ บิดเบี้ยวนะคะ ได้นั่นเองเราสังเกตถ้วยที่บ้านเราก็ได้นะเผื่อมันมีถ้วยพลาสติกที่รู้สึกว่ามันบิดเบี้ยวไปอย่างนี้ถ้าใช้ไปนานๆเนาะถ้าโดนความร้อนจัดๆมันก็จะบิดเบี้ยวจากปกติหรือตอนแรกที่เรามีเนาะ อาหารมีกลิ่นเปลี่ยนไป อันนี้ไม่นะคะไม่ใช่อาหารมีรสชาติเปลี่ยนไปอันนี้ไม่ใช่อาหารจะเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะดังนั้นข้อที่15ที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ ครบแล้วนะคะในการ ติวเนื้อหาก่อนที่จะสอบเก็บคะแนนในเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวันของนักเรียนป .3 นะคะ เราก็ดูคลิปนี้จบแล้วเนาะก็รอลิงก์นะคะลิงก์ก็จะตามมาเร็วๆเลยมาให้สอบเหมือนเดิมนะคะเป็นสอบใน Google Classroom อีกนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูแจ้งไว้ก่อนนะคะในเรื่องต่อไปเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของหน่วยที่4นะ74นะคะเรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของวัสดุ ก็เป็นเรื่องสุดท้ายเป็นหน่วยสุดท้ายของเทอม1ของป .3 แล้วนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการแรงเนาะแล้วก็แม่เหล็กนะคะเราก็จะได้เรียนเรื่องแรงกับแม่เหล็กในสัปดาห์ต่อไปค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย